สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะสาวจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ มาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะตัดริบบิ้นทั้งหมด4เส้นนะคะความยาวตั้งแต่มือจับถึงข้อศอกเรานะคะ เริ่มกันเลยนะคะพับนะคะโดยให้ มีด้านสั้นฝั่งหนึ่งด้านยาวฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำกันเลย หยิบอันแรกขึ้นมา1อันนะคะหงายด้านสั้นเข้าหาตัวเองนะคะ ต่อไป ครอบหัว ครอบมันลงไปแบบนี้นะคะ เอาด้านสั้นเข้าหาตัวนะคะ แปะข้างหน้า ด้านยาวแปะข้างหลัง ก็จะล็อกกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะด้านสั้นสอดเข้าไปข้างบนข้างหน้านะคะ นี่ แล้วก็เอาด้านหลัง สอดเข้าทางด้านหลังนะคะ นี่นะคะเป็นขั้นตอนการเก็บเหรียญนะคะ แล้วเราก็เอาเหรียญวางตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ ขวาทับไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายมาขวา แล้วก็บนลงล่างนะคะ โดยการสอดเก็บเข้าตรงนี้นะคะเพื่อเป็นการ ล็อกเหรียญนะคะ แบบนี้นะคะกับหลังหัน เราจะให้เหรียญ มันแน่นขึ้นนะคะโดยเอาเส้นสั้นสาน นี่ ฝั่งนี้เส้นสั้นสานเข้าไป ตาม รอยริบบิ้นเลยนะคะมันจะมีตัวสาน ทำทุกฝั่งนะคะโดยใช้เฉพาะเส้นสั้น หมดเส้นหนึ่ง นี่เรียบร้อยแล้วนะคะกับหลังหันค่ะมาทำด้านยาว นี่นะคะต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มทำนี่ก่อนแบบนี้ ดูนะคะ บิดไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ บิดมาข้างหน้า แบบนี้นะคะ ง่ายแบบนี้ แล้วก็ใส่ เราก็คอยจับมันนะคะให้หัวมันแหลมๆ นี้นะคะฝั่งต่อไปทำเหมือนกัน บิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดข้างหน้า ให้เป็นสามเหลี่ยมที่ชิดกัน แล้วก็ลูดริบบิ้น ก็ใส่ ต่อไปนะคะ เหมือนกันบิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดมาข้างหน้าแบบนี้สานกัน ลูดมา แล้วก็ใส่ นี้ อันสุดท้ายนะคะ บิดไปข้างหลัง บิดมาข้างหน้า แล้วก็ ลูดแบบนี้ แล้วก็สาน แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ทำอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ บิดไปข้างหลัง บิดมาข้างหน้านะคะ ก็ลูด ก็ใส่ มันจะโผล่ทางด้านหลังนะคะ เราก็ต้องคอยจับมันนิดนึงนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมตั้งๆ
มีตังค์400ไหม
นี่ แล้วก็
นี่แบม
ทางนี้ บิดไปข้างหลัง ก็บิดมาข้างหน้า ลูด ก็ใส่
อ๋อโรงงานไม่หยุด ทำแค่หยุดวันศุกร์เสาร์วันอาทิตย์ไม่ทำแล้วก็หยุดเพิ่งหยุดวันเนี้ย
นะคะทำเหมือนกันทุกด้านนะคะ อันนี้ก็บิดให้มันเป็นสามเหลี่ยม อันนี้ นะคะ ถัดไป บิดไปข้างหลัง บิดมาข้างหน้า ลูด แล้วก็ใส่ แล้วก็จับมานิดนึง แบบนี้ นะคะแล้วก็ฝั่งสุดท้าย บิดไปข้างหลัง ปาดมาข้างหน้า ลูด แล้วก็ใส่ นี่นะคะได้แล้วทั้งหมดครบแล้วแล้วเราก็ตัด ส่วนตรงนี้นะคะใครจะตัด ยังไงก็ได้นะคะแล้วแต่ เราเลย อันนี้เขาตัดให้ดูคร่าวๆเนาะ
แล้วก็โดน 5,000 กว่า แล้วก็บวใช้ให้
อ้าวไม่เท่ากัน <laughs> แบบนี้นะ ประมาณนี้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ไปละบ๊ายบายค่ะ